ปลูกมะเดื่อฝรั่งแล้วทำไมมันไม่มีลูกทำไมของพี่อะผมดูแล้วมันมีลูกเยอะจังเลยนี่นะ อันนี้คือจะบอกว่ากินไปแล้วนะนี่กินไปแล้วนะถ้าผมขึ้นภาพตอนคุยกันให้ดูนะว่าเป็นแบบไหนอันนี้คือเห็นไหมนี่ นิ่งๆไว้เห็นไหมประมาณนี้ไอ้กิ่งก้านเล็กๆที่ผมเคยบอกกันนะนี่ก็เตรียมจะกินได้อีกแล้วนี่ กิ่งก้านเล็กๆก็คือมีหมดเลยเห็นไหมนี่มีหมดเลย นี่ เห็นปะ ก็คือติดลูกเป็นพุ่มเป็นพวงนะครับก็คือสามารถเก็บกินได้ตลอดแล้วก็ที่แปลกกว่านั้นก็คือของผมนะถ้าใครเคยตามผมนะก็คือตะเข่งเนี้ยหนึ่งเลยนะมันเคยเป็นตะเข่งที่เป็นกล้วยแดงอินโดมาก่อนซึ่งต้นโตแบบใหญ่ถึงหลังคาเลยต้องย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะคือผมลบคลิปไปหมดแล้วนะเพราะมันอยู่กับโทรศัพท์เครื่องเก่าที่เจ๊งไปนะครับแล้วก็ดินเนี่ยไม่ได้ทำการเปลี่ยนอะไรเลยแล้วก็ ตัวดินเนี่ยมันก็แบบเหมือนแบบอะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะวางมั่วตัวไปหมดนะแล้วก็ตัว เจ้าผักอีตูเนี่ยก็เป็นรุ่นที่3ที่4แล้วมั้ง ก็ยังขึ้น คือผมปลูกผสมผสานแล้วก็รวมๆไปเรื่อยนะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมมันอาจจะดูรกหน่อยนะไม่ค่อยมีเวลาทำเนี่ยเห็นดูลูกไหม ทำยังไง จะบอกว่าทำยังไงอ่ะเดี๋ยวขอหยุดคลิปแป๊บนึงก่อนนะเนี่ย เห็นไหมว่าก็มีให้เก็บกินตลอดนะแล้วก็ตอนนี้ก็คือค่อนข้างที่จะเยอะแล้วด้วยแหละมาดูปัจจัยหลักกันก่อนเลยนะครับมันจะมีแค่3ข้อหลักๆเลยต้นไม้ที่ให้ผลผลิตตลอดต่อเนื่องทั้งปีเนี่ยมันจะมีอยู่3ปัจจัยเลยคือ1นะครับเรื่องของดินเรื่องของวัสดุปลูกเรื่องของธาตุอาหาร NPK และธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมผมจะรวมอยู่ในตะเข่งไงสมมติมันเป็นตะเข่งใช่ไหมรวมอยู่ในตะเข่งเลยอย่างเดียวเลยนะอันที่2ก็คือลำต้นนะลำต้นมีความเจริญเติบโตตัวใหญ่แตกยอดดีแตกกิ่งดี อันที่3นั่นก็คือตัวปุ๋ยนะครับปุ๋ยที่เราใส่เสริมเข้าไปนะครับในตอนที่เขาออกลูกแล้วหรือกำลังจะออกลูกนะครับก็คือตัว P กับ K นะครับก็คือ P เนี่ย สร้างดอกสร้างผล K เพิ่มความหวานในส่วนของ N นะ NPK ใช่ไหม N ตัวแรกก็คือต้นกับดอกมันก็จะไปอยู่รวมในอันแรกเนาะนะเป็นแบบนี้หนึ่งเลยก็คือ วัสดุปลูกมันเก่าและนานจนเกินไปโดยที่เราไม่ได้เพิ่มเติมอาหารเสริมให้เขาไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยที่เป็นอินทรีย์ขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ต่างๆนะแล้วแต่สูตรใครนะหรือปุ๋ยนะครับที่เป็นเคมีนะครับ ในส่วนของพวกแบบนี้ ปุ๋ยแบบนี้ อย่างผมเนี่ยจะเป็นแบบนี้ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดปุ๋ยใบปุ๋ยเกล็ดแล้วแต่ใครจะใส่นะครับว่าจะใส่แบบไหนนะครับ อีกกรณีหนึ่งอาจจะเป็นพวกเศษหญ้าเศษอะไรก็แล้วแต่จะหมักหรือไม่หมักโยนโยนอย่างผมเนี่ยคือผมจะโยนโยนโยนใส่ไปเลยที่ให้ดูเมื่อกี้นะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะครับเรื่องของปุ๋ย อ่ะพอมันไม่มีปุ๋ยหรือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีสารอาหารไม่มีแร่ธาตุไม่ว่าจะเป็นธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมแล้วก็ตามนะครับ ก็คือเขาก็จะไม่สามารถที่จะออกผลได้ เพราะอะไรเพราะหนึ่งเลยเขาจะต้องไปแตกยอดแตกกิ่งก่อน ซึ่งถ้ามันไม่แตกยอดแตกกิ่งหรือมีแต่กิ่งกระโดงนะครับนานๆไปแล้วนะกิ่งกระโดงกิ่งใหญ่ๆสังเกตสิกิ่งไหนที่เป็นกิ่งกระโดงอ่ะเขาจะไม่มีลูกถ้าเขาไม่แตกยอดขึ้นใหม่นะครับยอดใหม่หมายความว่าอะไรหมายความว่านี่ผมจะให้ดูลักษณะเนี้ย อันที่ผม ปลูกมาแล้วทำให้เพื่อนๆดูตอนนู้นใช่ไหมเนี่ยต้นเนี้ย เป็นกิ่งกระโดงมาปุ๊บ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 นี่คือกิ่งเขา ปุ๊บนี่กิ่งเขาจะเป็นแบบนี้เป็นต้นใหญ่ มันรกเหลือเกิน อ่ะ อันเนี้ยเป็นต้นใหญ่นี่กิ่งกระโดงใช่ไหมแล้วอีกต้นหนึ่งก็เป็นเหมือนกันเห็นไหมถ้าเขาไม่แตกกิ่งแล้วยืดกิ่งออกแบบนี้เขาก็จะไม่มีลูกนะครับถ้าดินหรือปุ๋ยไม่พอนะอย่างผมเนี่ยคือเริ่มแล้วเห็นไหมพออายุได้ใช่ไหมทำประมาณ 4-5 เดือนแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มติดลูกแล้วคือผมไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะผมก็จะทำแค่ปุ๋ยที่ทำให้เพื่อนๆดูนะตอนเนี้ย เห็นไหม อันเดิมเลยแค่เอาพวก สาหร่ายที่อยู่ในบ่อบัวเนี่ยมันจะมีสาหร่ายอยู่นะผมก็เก็บบ่อ <laughs> เก็บสาหร่ายเนี่ยโยนใส่เข้าไปเนี่ยโยนใส่เข้าไปเลยเห็นไหม ก็คือเขาเรียกว่าเป็นธาตุอาหารพืชนะแล้วก็เป็นธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมต่างๆเล็กๆน้อยๆพวกธาตุรองกับธาตุเสริมเนี่ยจะบอกว่า ต้นไม้ใช้ไม่เยอะแต่ขาดไม่ได้ อีกหนึ่งสาเหตุนะที่ทำให้ต้นมะเดื่อเนี่ยโตช้าแล้วก็ชะงักขึ้นไปแล้วไม่ค่อยมีลูกเพราะว่าวัสดุปลูกเนี่ยมันลอยแล้วรากเขาลอยนะอันนี้ผมก็ ตอนมาถ่ายคลิปก็เพิ่งสังเกตเห็นนะนี่เห็นไหม รากเขาจะลอยนะแล้วทำให้ต้นที่ชะงักที่เคยทำคลิปไป ที่ผมหักยอดไปแล้วเหมือนจะแตกใช่ไหมก็ชะงักไปเลยนะแล้วก็ ดูสิ <laughs> นี่อีกต้นหนึ่งเห็นไหม ชะงักไปเลยก็ หาดินวัสดุปลูกมากบโดยที่ไม่ต้องกบสูงมากนะค่อยๆกบไปแบบทีละนิ้วนิ้วนิ้วค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ในลักษณะของการปลูกกระถางเนาะต้นมะเดื่อที่มีความสมบูรณ์พร้อมที่จะออกลูกนะหลังจาก4 เดือนขึ้นไปก็สังเกตยอดเขาเนี่ยจะยืดแล้วก็เขาจะเริ่มติดดอกติดลูกแล้วนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหม เอ้ยอ่ะ เริ่มละเริ่มมาละต้นนี้ผมเคยทำคลิปไปให้เพื่อนๆดูนั่นแหละนะก็เริ่มติดลูกแล้วนะด้วยกระถางตัวนี้เป็นกระถาง12 นิ้ว นะก็กระถางเริ่มยุบเสียดายคือรากเริ่มลอยตัวนี้เป็นแบล็กอิสราเอลสำหรับต้นนี้ ก็ได้กิ่งมาดูสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันเล็กอันนี้แห้งไปละนี่แห้งไปแล้วเพราะว่า หนึ่งเลยก็คือรากลอยแล้วก็ กิ่งเขาเยอะเยอะจนเกินไปต้นเขาก็จะสลัดกิ่งอัตโนมัติเพราะว่าเขารู้ตัวแล้วว่ามันเลี้ยงลูกไม่ได้นะครับ คือมันไม่ไหวกับกระถางหรือว่าวัสดุปลูกเนี่ยมันน้อยจนเกินไปเราก็ต้องมาเลือกตัดแต่งกิ่งเอาจริงๆต้นขนาดเนี้ยเอาไว้แค่3กิ่งนี้ก็น่าจะพอแล้วครับนี่ เห็นไหมต้นนี้เขาก็ออกลูกมาแล้ว น่าจะพอละเห็นไหม อันนี้ก็เริ่มออกลูกมาแล้วเนี่ยเห็นไหม มาแล้วอันนี้ก็เริ่มแล้วเริ่มติดแล้วเนี่ยเริ่มเล็กๆติดมาเล็กๆแล้วเลยเห็นไหม อ่ะก็จะประมาณนี้เห็นไหมอันนี้มี4ต้นก็เดี๋ยวจะลองฝืนไว้ก่อนนะเป็นโรคชอบฝืนตลอดเลยผมสิ่งที่ต้องทำเปลี่ยนวัสดุปลูกไปก่อนนะครับเราก็ผสมปุ๋ยไม่ว่าจะใครจะใส่อินทรีย์ก็ขี้วัวขี้หมูขี้ไก่ก็จัดกันไปเลยนะไม่ก็แล้วแต่สะดวกนะครับแต่ถ้า อ่ะหมดขั้นตอนนี้ไปแล้วใครที่ไม่อยากทำไม่ค่อยมีเวลาเหมือนผมนะก็อาจจะใส่ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยเคมีนะครับก็คือตัวที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยก็คือ4 24 24หรือใครจะหา4 8 24ก็ได้ประมาณนี้หรือ4 24 8เพราะว่ามันจะเพิ่มความหวานเพราะต้นหลังเนี่ยมันจะใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็ ถ้าไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่นะถ้าต้นไม้ใหญ่อย่างอันนี้มันเป็นต้นไม้ใหญ่ไงที่เป็น24 24ก็เหมาะสำหรับพวกมะม่วงมังคุดทุเรียนนะต้นไม้ใหญ่ฝรั่งที่ลูกดกๆเยอะๆทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ตัวนี้นะ ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเม็ด ใช้ได้หมดนะปุ๋ยทางดินทางใบใช้ได้หมดแล้วแต่สูตรก็ไปเสริมไปนะครับแล้วอีกหนึ่งกรณีก็คือไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง เหตุผล ต้นไม้นะครับต้นไม้ทุกประเภทอะทุกประเภทอะจะให้ดูอย่างเงี้ยคืออย่างผมเนี่ยผมเคยทำคลิปที่ตัด เดี๋ยวดูนี้นะผมเคยทำคลิปตัดเนี่ยตัดตรงนี้ไปเห็นไหมตัดไปปุ๊บตอนแรกมันเป็นกิ่งยาวเลยผมก็ไปตอนออกเนาะแล้วก็เห็นไหมว่าก็จะติดลูกเลยโดยที่เป็นกิ่งสั้นๆแต่ถ้ากิ่งไหนที่ไม่ได้ตอนเช่นกิ่งนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าปุ๋ยไม่พอเขาก็จะไม่ออกลูกนะกิ่งเขาก็จะยาวเฟื้อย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 แต่ว่าอันนี้คือผมจงใจ อยากให้เขายาวใหญ่นะแต่ผมก็น่าจะประมาณนี้แหละคือคงไม่ได้ให้มันยาวเยอะไปกว่านี้แล้วต้องตอนออกทีหลัง เนี่ย อ่ะเข้าใจยังทีเนี้ย พูดงงไปไหม <laughs> พูดงงไปไหม หนึ่งเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่ทั้งหมดนะโดยการเปลี่ยนตัดแต่งกิ่งก่อนเลยตัดให้เหลือแต่ตอสั้นๆนะเป็นตอขึ้นมาแบบนี้จะมาตัดตุ๊บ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 ไปเลยแล้วก็เปลี่ยนวัสดุปลูกนะครับ ก่อนเขาเรียกว่าก่อนตัด อย่าใส่ปุ๋ยนะอย่าใส่ปุ๋ยพอตัดเสร็จแล้วก็ใส่ไปนิดๆหน่อยๆก็พอนะครับแล้วก็ พอตัดแต่งแล้วเปลี่ยนวัสดุปลูกแล้วแล้วก็บำรุงยอดแตกที่มาใหม่มันก็จะติดดอกออกผลทันทีเลยสำหรับมะเดื่อฝรั่งนะอีกหนึ่งกรณีนะกรณีสุดท้ายก็คือใช้ปุ๋ยที่บอกไปนะครับ ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดปุ๋ยอะไรก็แล้วปุ๋ยเคมีเนี่ยอัดเข้าไปคือผมจะบอกอย่างนี้ ใครจะบอกว่าบางทีปุ๋ยเคมีมันอันตรายใช่ไหมจริงๆมันไม่ใช่หรอกครับก็คือถ้าเราใช้ให้ถูกช่วงเวลานะครับเพราะว่าเราควรจะใส่ก่อนที่สมมติเขาใกล้จะมีลูกแล้วเราเห็นแล้วเป็นปุ่มลูกๆเห็นเป็นเม็ดๆขึ้นมาเป็นดอกขึ้นมาเราก็จะเสริมปุ๋ยตัวนั้นเข้าไปมันจะมีระยะเวลาในการสลายตัวของเขาอยู่ใช้ให้ถูกต้องจะมีประโยชน์ต้นไม้เราจะแข็งแรงต้นใหญ่สมบูรณ์นะครับก็คืออย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนาะนะก็จะประมาณนี้แหละนะเลือกเอาว่าจะเป็นเคมีขยันเติมปุ๋ยขยันเปลี่ยนวัสดุปลูกนะครับเราก็ตัดแต่งกิ่งแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือปล่อยเหมือนผมเนี่ยปล่อยไปเยอะๆเลยแล้วก็ <laughs> ปล่อยมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่พวกปุ๋ยเคมีเอาแต่ผมถามว่าใส่ไหมของผมมันเป็นปุ๋ยน้ำปุ๋ยทางใบนะก็คือ ซื้อมานะแต่ว่ายังไม่ได้ใส่แต่ก็เตรียมจะใส่เหมือนกันในต้นไม้บางชนิดเช่นฝรั่งนะก็คือผมจะไปใส่ฝรั่งเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มห่อไปแล้วต้นเล็กๆหลังบ้านมันก็เริ่มติดลูกพอกินได้แล้วนะแต่ก็ไม่ทันกระรอกสักทีเลยอย่างที่ผมเนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่ก็คือมันอาจจะเป็นด้วย ความที่ว่าน้อยใจนกกระรอก หอยทากยังไม่เว้นเลยปีนต้นขึ้นไปนะมากินบนต้นโอ้โหไม่ไหวแล้วคือพอจะสุกปุ๊บถ้าไม่ได้ห่อไม่ได้ใส่แก้วไม่ได้ใส่อะไรไว้นะก็คือแทบจะไม่ได้กินเลยนะครับ2-3 ปีที่ผ่านมาไม่ได้กินเลยก็ว่าได้นะผมก็เลยโละหน้าบ้านออกไปก็กลายเป็นพวกบ่อปลาบ่ออะไรไปนะเลยประมาณนั้นเลยก็คือเหมือนแบบขี้เกียจปลูกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังเก็บเพราะว่าใจชอบแล้วก็ยังรักมะเดื่อฝรั่งอยู่นะใครที่ตามคลิปผมอยู่ก็จะบอกว่ามันผ่านมา10 ปีแล้วนะน่าจะ10 ปีแล้วล่ะถ้ารวมอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ด้วยแล้วก็รวมที่ไป ทำในสวนใหญ่ที่จังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะครับในส่วนของกิ่งพันธุ์นะที่สอบถามทักผมเข้ามาก็ผมไม่ค่อยได้ตอบต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็คือค่อนข้างแบบยุ่งมากไม่มีเวลาจริงๆก็บ้านสวนวาสนาดีพิมพ์ไปเลยครับใน Facebook แล้วก็ทักข้อความไปเลยจะมีเพจกับ เพจนะที่เป็นเพจเลยทักไปที่เพจก็ได้หรือว่าทักไปที่เป็น Facebook ส่วนตัวก็ได้จะขึ้นว่าบ้านสวนวาสนาดีนะครับอ่ะก็ประมาณนั้นนะ โอเคนะใครไม่มีเลือกเอาก็จะเป็นอินทรีย์หรือ เคมีผสมใช้ร่วมก็ได้ไม่ต้องซีเรียสอย่างผมนี่คือ ทั้งอินทรีย์ทั้งเคมีก็ใส่เสริมเข้าไปนะครับเพราะว่าต้นไม้ที่ออกลูกเยอะเนี่ยเราจะมาพึ่งแต่ วัตถุอินทรีย์อย่างเดียวเลยนะถ้าแบบขี้เกียจอ่ะก็คือผลผลิตจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อินทรีย์ต้องบอกว่าขยันใส่ขยันฉีดนะครับ มันถึงจะดีขยันเปลี่ยนวัสดุปลูกเนี่ยถึงจะดีนะครับแล้วก็ใช้การสะสม กว่าจุลินทรีย์จะย่อยสลายไปมันค่อนข้างใช้เวลาเพราะฉะนั้นถ้าเลือกทางใดทางหนึ่งหรือว่าเป็นไฮบริดแบบผมจะเป็นสายไฮบริดนะคือทั้งอินทรีย์แล้วก็เคมีบางอย่างนะครับก็จะประมาณนี้นะในส่วนของเคมีเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ในเรื่องของพวกแมลงซะมากกว่าแต่ถ้าเรื่องในส่วนของเรื่อง ให้ผลผลิตหรือว่าให้พวกอาหารเสริมหรือว่าอะไรพวกนี้ผมก็จะใช้วัสดุผมจะเน้นพวกใบไม้แล้วก็เสริมนิดหน่อยเท่านั้นเองเป็นพวก ปุ๋ยออสโมโคสละลายช้าเสริมเข้าไปนะครับก็ถามว่า 100% ไหมมันจะมีบางต้นที่ 100% นะอย่างต้นเนี้ยตั้งแต่ กล้วยแดงอินโดอ่ะใช่ไหมกล้วยแดงอินโดนี่คือ ก็ไม่ได้อะไรอีกเลยแล้วก็เอากิ่งมะเดื่อที่ตัดออกจากต้นอ่ะไอ้ต้นนี้คือต้นที่ผมไปตัดกิ่งออกมาสั้นๆนะแล้วก็ปัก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 ทิ้งไว้มัน 4-5 ต้นที่ติดแต่ผมไม่ได้เอาออกจนมันตายไปเพราะว่าต้นมันเริ่มใหญ่มันก็เหลือแค่ตัวเดียวต้นนี้ต้นเดียวก็คือคัดเอาไว้ต้นนี้ต้นเดียวเท่านั้นเองนะครับก็ประมาณนี้นะหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับคลิปนี้ แต่มาส่วน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอาจจะดูวกไปวนมานิดนึงนะพูดไม่จบสักทีไปละ ขอให้กินมะเดื่อแบบมีความสุขนะครับ